สวัสดีครับผมกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้กลับมาบ้านแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับผมซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับคุณรวิโหลทองคุณวิรักษ์โหลทองพี่เป้รณฤทธิ์นะครับผมรวมไปถึง ผู้ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องในดีลนี้นะครับผมยังไงก็ ขอบคุณจริงๆขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยินดีที่ได้กลับมาบ้านแห่งนี้อีกครั้งครับ จริงๆแล้วผมบอกเป็นความรู้สึกแบบนั้นอาจจะไม่ถูกอะแต่ในใจรู้อย่างเดียวว่ามันตื้นตันมันคิดถึงมันรู้สึกอบอุ่นมันเหมือนได้กลับมาบ้านหลังเดิมที่เราแบบเคยอยู่แล้วก็เคยมีบรรยากาศดีๆที่เราเคยพบเจอมาคือผมอยากจะกลับมาช่วยให้เมืองทองเนี่ยกลับไปอยู่ในจุดที่เคยเป็นมาครับผมซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือน้องๆทุกคนเนี่ยรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านผู้บริหารทุกท่านเนี่ยก็ทำงานกันค่อนข้างหนักอยู่แล้วผมก็อยากจะมาเป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยกันพัฒนาอยากให้เมืองทองกลับไปสู่ในจุดที่ยิ่งใหญ่ครั้ง ก็ติดตามเมืองทองเล่นตลอดแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่มาริโอเข้ามาทำคือผมรู้สึกว่าแนวทางของมาริโอเนี่ยเป็นฟุตบอลที่น่าตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็ผมตั้งตารอคอยที่จะแบบได้มีโอกาสลงไปร่วมฝึกซ้อมลงไปร่วมทำการแข่งขันกับแท็กติกของมาริโอกับน้องๆในทีมทุกคนกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับผมไม่รู้สึกแปลกใจเลยด้วยความสามารถที่น้องๆมีด้วยความมุ่งมั่นของเลือดกิเลนอยู่ในตัวอยู่แล้วผมว่าพอน้องๆเขาขึ้นมาเขารับรู้ได้ถึงจิตวิญญาณถึงพลังงานของความเป็นกิเลนความเป็นเมืองทองแล้วก็คือผมไม่แปลกใจเลยที่ซีซั่นที่ผ่านๆมาน้องๆก็ทำผลงานได้ดีแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าผมก็ตั้งหน้าตารอที่จะร่วมงานกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน เป้าหมายของผมเนี่ยผมอยากจะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมให้ได้เร็วที่สุดปรับตัวกับแท็กติกของมาริโอปรับตัวกับให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมทุกคนแล้วก็ทำความสนิททำความคุ้นเคยกันให้ดีสุดแล้วก็อยากจะพาเมืองทองให้กลับไปสู่จุดยิ่งใหญ่อีกครั้งครับคิดถึงทุกคนครับคิดถึงแฟนบอลของเมืองทองทุกคนนะครับทุกๆโซนเลยคือดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือคราวนี้ก็ได้กลับมาในฐานะที่ได้กลับมาอยู่บ้านอีกครั้งหนึ่งครับผมก็อยากจะเจอกับทุกๆคนแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งหนึ่งครับ ยังไง ต้อนรับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ